จากสุนัขจอมพลังคราวนี้มาดูเป็ดขี้บ่นแล้วก็เป็ดแสดงความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าพ่อครับดูครับอยู่ที่กรุงเทพครับเขตคลองสามวานะครับ คุณวิมลวรรณจันทร์พิยักษ์ครับเป็นช่างเย็บผ้านะครับเพื่อนเอาเป็ดมาให้2ตัวเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กครับ บอกว่าเป็นเป็ดขี้บ่นมากครับบ่นไม่หยุดฟังเสียงก็ได้ครับ แหมจริงๆมันก็ร้องของมันนะไม่ได้ขี้บ่นที่ไหน ไปทั่วโลกก็แบบนี้ครับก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 ับไปเรื่อยครับ นอกจากนั้นครับตอนหลังนี่แสดงความเป็นเจ้าถิ่นครับเดินผ่านไม่ได้เนี่ยครับตามจิกเลยครับ <laughs> ถิ่นของฉันอย่ามา นี่ครับใครจะมาบุก จิกเลยครับเด็กโตก็ไม่เท่าไหร่แต่เด็กเล็กสิครับเดี๋ยวดูครับเด็กเล็กจะมาเอารถไปปั่นซะหน่อยครับเอาไง <laughs> วิ่งหนีไม่ไหวว่า ดูสิครับ ตอนหลังรู้แก้วแล้วเข้าถิ่นเป็ดแล้วต้องมีอาวุธคู่มือไปด้วยครับ ดูนะครับหาไม้แล้ว เป็ดเห็นอาวุธแล้วถอยไปตั้งหลัก
Wow.